สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตสีผมนะครับที่ได้ทำไปนะครับ เป็นสีนี้นะครับทุกคนที่ได้ทำไปเมื่อ เจ็ด วันที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูวิดีโอที่ทำสีผมไปนะครับ ก็สามารถตามไปได้ที่ลิงก์นี้นะครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคนเรารู้สึกว่ามันเฟดไปเป็นสีเหลืองทองมากกว่านะ ตอนแรกเนี่ยที่ย้อมวันแรกอะออกมามันจะออกแนวสีแบบ ออกแดงๆส้มๆนะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันจะเป็นสีออกแนวแบบสีทองทองน้ำตาลทองทองนะทุกคน เรารู้สึกว่าสีมันก็ยังดูสม่ำเสมอกันดีนะทุกคน